สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาวเว็บไซต์ autodeft.com ทุกท่านครับ วันนี้ผม TopTaro ครับ จะพาเพื่อนๆทุกคนไปสัมผัสกับรถยนต์อเนกประสงค์ SUV รุ่นใหม่ล่าสุดจากค่าย Audi นั่นก็คือ Audi Q5 ในเจเนอเรชันที่ 2 ที่มาพร้อมกับขุมกำลังเครื่องยนต์เบนซิน Plug-in Hybrid รายละเอียดของเขาจะเป็นอย่างไรบ้างภายนอกภายในจะสุดหรูขนาดไหน และคันที่ผมจะพาเพื่อนๆไปสัมผัสคันจริงครับ นั่นก็คือรุ่นย่อยท็อปสุดในชื่อว่า Audi Q5 Sportback 55 TFSI e Quattro S Line Black Edition นั่นเองครับ สำหรับขุมกำลังเครื่องยนต์นะครับผมก็เป็นระบบเครื่องยนต์เบนซิน Plug-in Hybrid ที่มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบเทอร์โบครับขนาด 2.0 ลิตร ที่มีพละกำลังครับ 265 แรงม้า แรงบิด 370 นิวตันเมตรครับ พ่วงด้วยระบบมอเตอร์ไฟฟ้าครับที่ให้กำลัง 143 แรงม้า 350 นิวตันเมตรทำให้กำลังรวมทั้งระบบของเขาครับอยู่ที่ 367 แรงม้า แรงบิดสูงถึง 500 นิวตันเมตรครับ ติดตั้งมาพร้อมกับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนครับขนาด 17.9 กิโลวัตต์อาวที่ให้ระยะทางในการขับขี่ด้วยไฟฟ้าล้วนครับไกล 54.3 กิโลเมตร รองรับระบบการชาร์จ AC ที่ 7.4 กิโลวัตต์ ชาร์จเต็มครับใช้เวลา 2 ชั่วโมง 30 นาที ในรุ่น Sportback นี้ครับก็จะมาพร้อมกับกระจังหน้าดีไซน์แตกต่างครับแล้วก็จะมีในส่วนของสีดำเงาตรงนี้อีกด้วยเช่นกันครับ ไฟหน้าสำหรับเจ้า Q5 55 TFSI e ครับก็จะเป็นไฟหน้าแบบ LED ซึ่งเหมือนกันในทุกรุ่นย่อยทั้ง 3 รุ่นเลยครับ ในรุ่น Sportback นี้ครับความแตกต่างของเขาเลยก็คือในส่วนของตัวถังครับที่จะเป็นสไตล์แบบ SUV Coupe ที่จะมีท้ายที่ลาดลง และในการตกแต่งต่างๆครับก็จะมาพร้อมกับสีดำเงาไม่ว่าจะเป็นกรอบหน้าต่างครอบกระจกมองข้างตรงนี้อีกด้วยครับ ในรุ่น Sportback S-Line Black Edition นี้ครับก็มาพร้อมกับล้ออลลอยขนาด 20 นิ้ว ซึ่งเป็นล้อ Audi Sport สีทูโทนนะครับผมแล้วก็จะเห็นได้ว่ามีโลโก้ Audi Sport ตรงนี้ รัดด้วยยาง 255 45 ขนาด 20 นั่นเอง และโดดเด่นดุดันมากยิ่งขึ้นครับ ด้วยคาลิปเปอร์เบรกสีแดง ในรุ่น Black Edition นี้ครับจะเห็นได้ว่ามีการตกแต่งสีดำเงาในส่วนของตรงนี้นะครับผมกระจกบานท้ายแล้วก็มีคาดด้านหลังนะครับผมเป็นสีดำเงาคำว่า Q5 ที่ด้านซ้ายนะครับผมมีชื่อรุ่น 55 TFSI e quattro ซึ่งบอกครับว่ารุ่นนี้เป็นในส่วนของเครื่องยนต์ Plug-in Hybrid นั่นเองและด้านล่างครับ Diffuser ตรงนี้แล้วก็มีการตกแต่งด้วยสีดำเงา ในส่วนของไฟท้ายครับก็จะเป็นไฟท้ายแบบ LED ตามสไตล์ของ Audi นั่นเองครับประตูท้ายครับแบบไฟฟ้าพร้อม Kick Sensor ครับ พื้นที่สัมภาระด้านท้ายครับกว้างขวางและด้านใต้ตรงนี้ครับจะเปิดออกไม่ได้เพราะเป็นส่วนของแบตเตอรี่ที่ติดตั้งอยู่ตัวเบาะด้านหลังครับสามารถปรับพับได้แบบ 40 20 40 มีกระเป๋าเก็บสายชาร์จมีกระเป๋าในส่วนของ First Aid Kit และมีแผ่นนี่ครับ บังสายตาในส่วนของสัมภาระท้ายติดตั้งมาให้ด้วย ภายในครับมาพร้อมกับเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าหุ้มด้วยหนังนะครับผมดีไซน์แบบ S-Line ตรงนี้ครับตกแต่งด้วยลวดลายแบบ Diamond Cut อีกด้วยครับ พวงมาลัยหุ้มหนังครับ3ก้านท้ายตัด ทรง S-Line ครับที่ตกแต่งด้วยสีเงินบริเวณตรงนี้และก็ยังมีในส่วนของปุ่มควบคุมฟังก์ชันทั้งด้านซ้ายและด้านขวารวมไปถึงแป้นเปลี่ยนเกียร์ที่ด้านหลังพวงมาลัยอีกด้วย หน้าจอกลางระบบ Infotainment ครับมีขนาด 10.1 นิ้วระบบสัมผัสและก็ยังรองรับการเชื่อมต่อทั้ง Android Auto และ Apple CarPlay อีกด้วยครับ จอแสดงผลข้อมูลการขับขี่ครับขนาดใหญ่ถึง 12.3 นิ้วก็เป็นจอสีแบบดิจิตอลสวยงามก็บอกข้อมูลต่างๆทั้งระบบเครื่องยนต์ระบบไฟฟ้า ระบบต่างๆของตัวรถระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติที่สามารถแยกโซนได้ถึง3โซนครับและจะเห็นได้ว่าด้านล่างตรงนี้ครับจะมีในส่วนของ Drive Select ปรับโหมดการขับขี่และนี่เลยที่สำคัญครับกับโหมดสวิตช์ EV ที่สามารถปรับเพื่อเปิดระบบให้ขับขี่ได้แบบไฟฟ้าล้วนนั่นเองครับ ระบบเกียร์ของรุ่นนี้ครับก็เป็นระบบเกียร์อัตโนมัติ S-Tronic 7 Speed การตกแต่งของหัวเกียร์นี่ดูสปอร์ตเท่มากๆเลยนะครับผมมีในส่วนของเบรกมือไฟฟ้าแล้วก็ Auto Brake Hold ในส่วนของชุดคลัตช์เกียร์บริเวณตรงนี้ด้วยครับ ในส่วนของพื้นที่แถวที่ 2 ในรุ่น Sportback นี้ครับผมก็จะมาพร้อมกับที่นั่งนะครับหุ้มด้วยหนังแล้วก็มีลวดลายของตัว Diamond Cut มีนี่ครับที่เท้าแขนตรงกลางตรงนี้นะครับผมมีในส่วนของตำแหน่งของที่วางแก้วและอย่างที่บอกไปครับตัวเบาะหลังนี้สามารถปรับพับได้แบบ 40 20 40 ซึ่งจะมีปุ่มบริเวณตรงกลางนี้ครับสามารถที่จะ พับ ในส่วนของเบาะ ตรงกลางนี้ลงมาได้อีกด้วยนั่นเองนะครับและก็ยังมีครับในส่วนของช่องปรับอากาศด้านหลังตรงนี้ที่เป็นในส่วนของระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบไตรโซนที่ผู้ที่นั่งตอน2ครับสามารถที่จะปรับอุณหภูมิได้เองอีกด้วย และด้านบนครับจะเห็นได้ว่าในรุ่น Sportback นี้มาพร้อมกับหลังคา panoramic แบบเต็มบาน และในส่วนแผงประตูด้านข้างตรงนี้นะครับผมก็จะมีในส่วนของบังแดดติดตั้งมาให้ด้วยสำหรับผู้นั่งตอนหลัง และสำหรับ Audi Q5 Sportback TFSI e Quattro S Line Black Edition คันนี้ครับก็พร้อมให้จับจองครับในราคาค่าตัว 4,190,000 บาท และนี่ครับก็คือรุ่นย่อยกลางที่มีชื่อว่า Audi Q5 55 TFSI e Quattro S Line Black Edition ความแตกต่างจากรุ่น Sportback รุ่นท็อปสุดจะมีอะไรบ้าง ตามไปดูกันครับ ความแตกต่างชัดเจนครับกับรุ่น Sportback นั่นก็คือในส่วนของแนวหลังคาในรุ่นนี้ครับจะไม่ได้เตี้ยเหมือนกับทรงของ Sportback ที่จะเป็นแบบ SUV Coupe แน่นอนครับว่าพื้นที่เหนือศีรษะของรุ่นนี้ก็จะสูงกว่าในรุ่นของ Sportback นั่นเอง ส่วนรายละเอียดการตกแต่งอื่นๆ ในรูปแบบของ Black Edition นั้นก็เหมือนกันครับ แม้ว่ากระจังหน้าในรุ่น Black Edition ครับจะตกแต่งด้วยสีดำเงาเหมือนกัน แต่ในส่วนของรายละเอียดกระจังหน้าครับก็จะแตกต่างกับรุ่น Sportback อีกด้วยครับ การตกแต่งในบริเวณนี้ครับของรุ่นนี้ก็จะแตกต่างจากรุ่น Sportback และที่เห็นอยู่นี้ครับไม่ใช่ไฟตัดหมอกนะครับ พื้นที่ผู้โดยสารตอนหลังครับในรุ่นนี้ก็จะแตกต่างจาก Sportback นะเพราะว่ารุ่นนี้ก็จะมีพื้นที่เหนือศีรษะครับค่อนข้างกว้างกว่าเพิ่มขึ้นมานั่นเอง และในส่วนเบาะต่างๆ ก็ยังหุ้มหนังครับ ตัวเบาะสามารถปรับตรงนี้ในส่วนของเท้าแขนมีที่วางแก้วเหมือนกันนะครับผมเบาะสามารถปรับพับได้แบบ 40 20 40 นั่นเองก็ทำให้เราสามารถที่จะพับเบาะตรงกลางนี้ลงมาได้อีกเช่นกัน ระบบปรับอากาศต่างๆ ก็มีเหมือนกันครับ มีในส่วนของสวิตช์ควบคุม ปรับลดอุณหภูมิ เพิ่มอุณหภูมิได้นะครับผมมีในส่วนของช่องชาร์จ USB ตรงนี้ก็เป็นซ็อกเก็ต 12 โวลต์นั่นเอง และในรุ่นนี้จะเห็นได้ว่าไม่มีในส่วนของหลังคา panoramic เหมือนกับในรุ่น Sportback ครับ และในรุ่นนี้ครับรายละเอียดออปชันต่างๆ ก็เหมือนกันกับในรุ่นบนครับ แต่ส่วนที่แตกต่างไปนั่นก็คือ ราคาค่าตัวของเขาครับที่ย่อมเยาวกว่าอยู่ที่ 3,950,000 บาท และนี่ครับก็เป็นทั้งหมดของการพาชมรอบคันจริง Audi Q5 ใหม่ในวันนี้ครับ เป็นยังไงกันบ้างกับรถยนต์อเนกประสงค์ SUV รุ่นใหม่ล่าสุดกับขุมพลังเครื่องยนต์ Plug-in Hybrid ครับสำหรับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Autodeft ของเรากันด้วย และอย่าลืมครับติดตามข่าวสารต่างๆ เกี่ยวกับรถยนต์ได้ที่ www.autodeft.com และ Facebook ครับ Autodeft วันนี้ผม TopTaro ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ